ปอกปอกอีกเลย
โอ้เฮ็ดสู่กินอีกแล้วมื้อนี้
โอ้ตอนหับตลอด
โย
ปอดโจนี่ กินหมู
จะน่าว่าน้องมาหาทั้งที่เขาว่าซี้นหมูก็เสื่องไว้เพราะว่า
เออ บ่ไปใช้ไหมเท้า
รับจ้าง
รับจ้าง
อืม
ลูกสาวเด้บ่ได้มาบ่ลูกสาวน่ะ
บ่
เออเอาผัวเลยเด้ เอาผัวได้ยัง
ไม่เอาก็เอาไม่เท่านี่ล่ะ
โอ้ย ตำแจวกัน
บ่ปีนที่
กินกับนี่ กินกับสมหมูเชียง เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ไหนรู้ว่าแต่หมูกิน
สบายดีตอนเช้าๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ ตอนนี้ก็มาอยู่ บ้านบาดอนพี่แหละทุกคนนะ มาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยมากินหมู <laughs> ผู้ดังดีขนาดนะ
เพิ่น เพิ่นเพิ่นมาเฝ้ากินซี้นหมู
เออ เพิ่นได้หมูตัวหนึ่งเด้อ
อืม
ลงมาแต่ผู้แต่เมื่อคืนนี้พากันกินแล้วแหละ แต่บ่ได้ถ่ายให้ครับชม
อืม
นี่ตอนเช้านี่ก็สิขึ้นป่าเลยเนาะ
อืม
อืม
กินข้าวเช้าแล้วก็ขึ้นเลย
เออ มื้อนี้ไปนำกัน ไปนำกันอยู่สามคนทุกคน อ่ามี นายพันอันนะพร้อมเมื่อคืนนี้ พากันมานอนในนี้แหละผูกเป้นอนนี่เลย
บุกไปนอน บ่บ่อนบ่มีบ่อนให้อยู่
เออเพื่อนเพิ่นยังบ่แล้วเด้อ ได้
สบายดีพี่น้อง
กินสินหมูขึ้นนี่นอนอยู่นี่เลยเนาะ
เออนอนนอนเลย
นอนเฝ้ากินอีกได้ไหม
อิ่มแล้วก็นอน
นอนเฝ้ากินอีก เดินเดินทาง
นอนเฝ้ากินตอนเช้าเด้
เออ
กินกินของมักเนาะ
แม่น ได้ข่าวว่าที่แรกว่าสิมาตอนเช้านี้แต่ว่า
โย
ได้ข่าวว่าได้สินหมูเนาะ
โย
เลี้ยวตั้งแต่กลางคืนเลย
บ่ใกล้มาโชนก็ริ้วแล้วแหล้วไปแล้วแหละ
ไปเดี๋ยวมื้อนี้ ขึ้นป่าเลยสามคนเฮา
อ๋อ
ตอบนี่
โอ้ไหนไหนปอกปอกอีกเลย
โอ้เฮ็ดสู่กินอีกแล้วมื้อนี้
โอ้ตอนหับตลอด
โย
ปอดโจนี่ กินหมู
จะน่าว่าน้องมาหาทั้งที่เขาว่าซี้นหมูก็เสื่องไว้เพราะว่า
เออ ใครแต่ว่าจกเนี้ยจกง่ายเนี่ยเนาะสินหมูกะ
อ่า
แม่นจกยากๆเสียปู้บ่ได้แล้วเขาไปเปิดเอาเองแหละ
บ่ยากดอกมีเอาสู่กินโลด
เออ เอออ่ะอ่ะเฮ็ดอะไรกิน
อาจจะปิ้งเอาขัวก็มีล่ะ
อืม บ่
หึ
หมูนะ ถึงแหวหมดเลยนะได้
บ่ได้ยิงเอาได้
เออยิงเอาโอ้
หลายหลาย
มัน มันเลย
อืม มันกินมากระบอกงามนี่
โอ้ ทีมงานเสียได้แต่ยิงได้แต่เลือด
อืม
บ่เคยได้ศีลจักเถื่อ
อันนี้ก็หลายเถื่อละ
เออ
แบบนะ
ได้แต่เลือดนะ
อืม
เอออ่ะ หมูนี่ คือสิหมูยังบ่แก่เนาะ
เออหมู
เบิ่งหนังมันยังบ่หยาบ
เออ
คันหมูคันหมูแกเนี่ยโอ้ยหนังในหยาบตึกๆเลยนะ
โอ้ยนางพอดียำเลยอันนี้นะ
เออพอดีกิน อืม สุกละ ปิ้งหมู ยังอันนี้ฮะ
หัวหมู
หัวหมูเนาะ ได้สบายดี
สวัสดีทุกคน
โอ้บ่ได้เข้าป่าไปเลยนี่
บ่ได้ขึ้นป่าแต่ดนเลย
เออโจะกันเนาะ
คอยว่างคาเวอยู่
ข้าวเวียข้างงานเนาะ
เออ
นะ
คาเวบ่ได้
เดี๋ยวว่างๆจึงขึ้นไป
เออมีโอกาสก่อน
เออ
มามามา
เอากินละแซ่บแซ่บแซ่บกินละกินแล้วก็มานี่
มากินข้าวน้ำกันนะ อืม เออเอา
คือจะคนมานี่นะ
หมูป่าได้ตัวนี้นะ
สาม
ครับ
สามคน
เป็นสามคนมัน
โชคดีเยอะสามคนนี่
เออ
อืม
เนาะนี่ก็ซอยไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมามากินข้าวนำกัน
มาใจข้าว
เมื่อก่อน
มาที่เขานะ
นะ
มือมือเรากินบ้าง
มาเฮ้ย
มาโน่อีข้าว เปิดมา เลยจอยนะโอน
แถบบ่ตื่นมาหน้าตาบ่ได้ช่วยกินข้าวละ
ได้ ได้
มากินซ้ำ
อืม
มัน
อืม อืม
ข้าวเด้อ
อืม ครับนะ
เขากินตั้งให้ฟาด
อืม บ่ได้ขึ้นปะบ่ได้ขึ้นปลาน้ำบ่มันน่ะ
มาได้จะไปเสียหญ้าเสียหญ้ามันต้น
อืม โอ้ มีเบียกเลยเนาะ
อืม
อืม โอ้ย
ไปจากโม่ไป
เฮิงๆได้กินสินหมูจนสั่น อืมต้องกินให้อันเต็มที่เนี่ย
อืม
อืม
แบบมามุกหาเจอหาเจอวิ่งข้าวจะคืนนี้
อืม
อืมอยู่ปีงกันจุก
อืม เนาะกินข้าวนำกัน
ไอ้ละกันนะ
ไปเอาเมื่อแล้วอ่ะ
อะไร
เออพระ
มาแล้วก็โดบรถ
เจ้าเจ้าพันเป็กคือเก้ากินอันเก้าได้ละคักเท่าไรวะนายคักเลยนะ
โอ้ อืม
พอจะเดินทางขึ้นป่าได้
บ่ เจ้าสิไปปราบปรามก็หอกบ่
ด้วย
ปอใส่คำว่าปราบปรามเลย
ปลาปามได้รุ่นนี้ไปนะได้
ปอ เด้อ
บ่แม่นตกกระหอกนับแต่กระเล่นกระไนกระแตกระจรลุยเม็ดเลยสาย
เอาหมด
ประเภทกาห้ากาเนี่ยเอาเม็ดกาห้ากา
จง
ประประเภทสัตว์หน่อยนี่เตรียมโต้ไว้โลดบ่
อืม
ห้ากาห้ากา
ห้องไห้แล้วเนาะ
เขาเอิ้นห้ากาเด้
อ่าเด้อ ปะไว้ให้ลูกหลานได้ได้เบิ่งได้แย่งดีกว่าบ่แล้วพัด
มีแต่
รุ่นลูกรุ่นหลานเลยครับบ่ได้จักได้ก็เล่นแนวใดก็หอกแนวใด
โอ้ยตัวนั้นนะมันยังสิมีไหม
หักษาไว้แน่แนวนั้นบ่
มันยังสิมาแต่แอฟริกามาแต่พี่สังยังมีคือเก่า โอ้ยลูกเขาแห้งหลาย
เออนั่นน่ะอีกเนาะ บ่ไปใช้ไหมเท้า
เอาตกแต่งตกแต่ง
รับจ้าง
รับจ้างอืมลูกสาวเด้บ่ได้มาบ่ลูกสาวน่ะ
บ่
เออเอาผัวเลยเด้ เอาผัวหรือยัง
ไม่เอาก็เอาไม่เท่านี่ล่ะ
โอ้ย บ่ได้แล้วถามหาลูกสาวภายในเอาแม่เฒ่าอุ้ย บ่ได้กันอัน อันนั้นเลยกันลูกสาวเอาผัวเลย
อ่านั่นนะ
เดี๋ยวสุกินได้ข้าวเนี่ย
เอ้ยอันของแท้กันฮะ
บ่ได้ห้องกินได้
โอ้ยกินแล้วนะอิ่มแล้วกิน
กินแล้ว กันเยอะ
เออ
ก่อนเจ้า
แล้วกิน
นะกินข้าวนำกันกินแล้วบ่
เออ
กินแล้ว
กินแล้วข้าวเช้านะ
กินแล้วจำแจ่ว
รถจักร
จำแจวโอ้ยกินให้ชินตกทองนี่ก็จักตอนหนึ่ง
อืม
<laughs> เอาตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็ได้สิได้เดินทางไปเลยทุกคนนะได้ยังได้ก็ อ่าเดินทางเข้าป่านำกันมาเนี่ยไปอยู่สามคนนะ นี่ นะได้เข้าบ่
เอา
เออเอาเพิ่มอีก
สาดนะไปเพิ่ม อย่าพูกระมี่อะไรเอาไปเพิ่ม
อืมยันบุพอเนาะ
อืม
อ่ะเตรียมตัวเดินทางบ้านนี้ แตงโมฮะกระตื่นบ่
อืม
บ่ได้ไปทางใดบ่
ไปครับ
เออเอาบ่ได้เข้าป่าเนาะช่วงนี้เนาะ
อืมไม่ได้ค่ะ
ฮะ
แล้วจะข่าวอยู่จะกสิข่าวน้ำมันนี่ไปจัก
เออ อ่ะ
ไปเอาหมูป่าด้วยบ่ไก่
ฮะ
เอาหมูป่ามา
เอาหมูป่าบ่เออต้อง
อืมเอาคนละตัว
เออต้องใส่คำว่าไปเอาโลด
เราจะ เออไม่ต้องไม่ต้องไปหาล่า
ไปเอานกน้อยไปเอานกน้อย
อย่าไปเว้าคือในพานได้เอ่อยิ่งแล้วบ่ให้ซ้ำนะ ไปเลยบ่ได้ซ้ำเลย <laughs> เอา เดี๋ยวเดินทางไปบัดนี้
น้อยอย่าไปถือ
มือนาซ้ายหน่อยบ่อยู่
มาอยู่เนาะ
อะไร
หันเธอได้บ่ไกลหันไม่ได้เลย
แป้งให้จบดีได้คอยบริลบอัน มาส่งได้
บ่แล้วมีแล้วเด้ก็ไปส่งกันเดียวหรือเปล่า
เออจะจะเตรียมยังเลยเตรียมโหลดต้องเซ็กจบดีขาดเขิดอันนั้นเลยบ่
แล้วแต่คอมันเตะเตะไม่ได้ด้วยนี่
จอด เอาไปจอดก่อน
โอ้สมมาเอาได้เจ็บไม่ได้ไปแล้วมันนี่
บ่แล้วจอด ค่าหันเลยแหละ
ไปเอาคือ ไปเอาคือไปดินมัดเอานี่
อื
เนี่ยดอก
มโอ้ ตั้งดีกันดอกอันนี้ ไหนสบายดี
สบายดี ฝากติดตามในเด้อสองสุพรรณบ้านนาอย่าลืมกัน
อ้าว นั่นแหละบ่กินบ่เที่ยวแวะไปเหี่ยวใส่กันยังดี
โอ้
<laughs>
มานได้มานได้
มัน
มานมานมานนกปลิว
นกบริวอ่าโอเค
บ่พลาด
ไม่ใช่อัน
ฮะ
เสี่ยวบ่ได้ไปนำบ่
ป่านบ่
ตัวไป
ไปแล้วไปแล้ว
บ่ได้อัน
กันไปใหม่รอบสอง
เลย
ครูบุญนะ
บ่ชู้บ่
เออ
ยันอยู่ทางนาพุ่นแหละ
เออ
คือสิบ่ลอย
ได้หมูเลยก็ลงมา
เออคือสิไปนำกันแหละเนาะ
ไปเลยโอ้มีพลาดมีพลาดนั่น
ฝากด้านงัวจอยลุมด้านงัวจอยฮัลโหล
เออ
ดำนาแล้วเด้
เอาเอา เออแล้วหน้าเลย อ่ะ
อายกช้อยดอกไก่
เดินทางไปบัดนี้ ยกเบิ่งสิเบิ่งนี่ว่ายกเป็นอยู่บ่
ยกตัวนี้ช้อยเลยดิ
คนบ่ได้เข้าไปตอง
อ่ะมึงดู
อ่ะโก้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  อยากยิงแม่มันพันลูกมันยางมาหาแน่นี่
อืมเอา
โอ้จะเป็นแล้วว่ะ
จักรู้จักแม่จักรู้ผู้ใด
ออเดียว
เงินทอดเขาพี่เดียวไม่ทอด
บ่
ยังสี่สิบพัน แม่นบ่ แม่นบ่ยังสี่สิบพันเนาะ
เอาบ่น้ำมันนะเดี๋ยวข้อยสิถือไปให้
เอาแน่เจ้า
บัดยามมันถ้าเจ้า
ยกมาแล้วนะ
ยามถ้าเจ้าบ่อยู่แล้วข้อยสิไปเติมให้
โอ้ย
เอาบ่
ไปลอยเอาคืออยู่
บ่ได้ไปแล้วก็เหี่ยวใส่แล้วได้
เอามาทอด
เหี่ยวใส่ผสมให้มันได้ลาย
ไปไปก็ได้หมูละมานั่นเด้อ
ฮะ
มาส่งเฮอได้เด้อได้หมูนะ
เออบ่ยากดอกบ่
เออ กินน้ำเดียวได้ได้ได้
บ้านโอ้ยบ้านหนึ่งเมืองเดียว
เออ
พันละถิ่มกัน
ทอดห้านะบ่ดิ
คันเจ้าได้ข้อยก็สิไปหาคือกัน
เออ
มันบ่ได้ยาก
จันคอยได้ก้อย คอยจะได้ได้ผู้สาวเจ็บเจ้าไปเจ็บเยอะได้ไหน
โอ้ยเจ้ามี นายพันใหญ่ไปนำปฏิญาณหยัง
เออบ่ย่านนับแต่ก็เล่น
เออเพิ่นว่าขึ้นชื่อว่าตะก้อน่ะเพิ่นเอาหมด
เออตัวกอ
อืม
เอารถ
ตะก้อน่ะเพิ่นทำหมด
กอกากะเล่นกะเหาะ
กาหอก
กาจร
กะเหาะใครอยู่
อืม
กาใน
เอ้สองลิตรบ่มันนี่นะ
กาไก่เผลอๆเนี่ยนะว่า
กาหมูอีก
กำ
กากามูเธอยากๆเด้อบ่กับเพิ่นนับเมาแน่เด้
เออ
ตาเสือบเสือบเบอร์เบอร์แน่อะก้อยแล้ว
เขาโกยแล้วซะ
ไปไปแล้วเดี๋ยวยันหมูยันหมูครบว่ะหมูคือกักคือกักอยู่
ไปเพิ่นนะ
เบื่อมือคอนเจ้า
เออ
ยังอยู่นี่นะแล้วว่าโชนหมูไปนำโอ้ยเบิ่งหมูความทางเถอะ หมูมือคอนเจ้ายังอยู่เนาะเด้อเมื่อความผู้ไว้เลย
มีคนใส่แล้วก็ยังให้อยู่บ่ อ่าเดินทางไปไปจะคนมาเนี่ย
สี่คน
สี่คน
อืม
โอ้ฮะ
วันนี้ชุกรถเบอร์สอง
แม่นเลย ต้องไปหลายคน
อ่ามันพอได้ชุกก็ไม่แต่ห้ามก็มาห้ามไปในรถนะ
อ่าเห็นแล้วบ่
บ่บ่ได้ห้ามมีสองสามบ่อนหนึ่งนะยาก
ยกเอานะนี่นะ
อืม
เอ้ย
ไปกับอาจารย์แล้วมีแต่ส่วนยกโดด
แต่ทางลีนี่บ่ยากเลย บ่ค่าเลยอีก
ไปทางเตอร์นี่วิค่า
เดินทางไปนำกันทุกคน จะไปอยู่จุดใดก็พาเบิ่งนำกัน รอบนี้ไปสามคนเอ้า แล้วก็ทีมงานนะเขาไปสี่ สี่คนสี่คนหรือห้าคนคนละเข้านะ นี่ก็เดินทางมาหอดบอลแล้วทุกคน นี่พักอยู่นี่บอลมานเพิ่นเด้
บ่อนมานกับมานโลดมาหอดแล้วก็ได้กินสมหมูโลด
อืม เออมาหอดอันใด
อืม
อ๋อโธ่
ที่ลึกความมานอย่างวะ
โพดมานดอกนี่ สมมูเพิ่นเฮ็ดไว้ อ๋อใส่ใบอันนี้เลยใบอันใบหยังก็ก็ห้องใบหูกวางบ่
อืมลองหูกวาง
ตองหูกวาง อันนี้ สมัยก่อนนะเพิ่นหอน เฮ็ดกระบองนั่นเด้ทุกคนอันนี้เลย ใบอันนี้ บ่ ใส่แหวหมูไหวบ่
ใส่ใส่
เออใส่จักลังน่ะ
หาอัน
หาอัน
อืม
โอ้
ไปหาหล่อยามอยู่
เออ
กินข้าวกัน มาหอดไปหิวข้าวหลด เป็นสมมูล่ะ
ในผ่านเด้ไปทางใด
อืมพ้นแล้วไปกกบกเลย
เออบอลมักพุ่นแล้วเนาะ
ลอมลูกลอมลูกปืนพี่น้อง
เตรียมไปเลย
เตรียมไว้
อ่ะ มันมัน เดี๋ยวเราจี
ไม่เท่า ไปห้อง
พริกตำแจ่วกัน
เขาปีนที่นี่
กินกับนี่
หมดแล้ว
กินกับส้มหมูนะ
หนูไม่ได้ยกว่าแต่ถูกครับ
สุกเป็นที่เรียบร้อยนะ
ไปพร้อมเดียว หรือว่าไปแล้วก็ไปพุ่นละปวดเครง
อืมไปแล้วค่อยแยกบอกทางหายแยกกันไป
การออกมา
ไปหอดภูกะ ปิ่งหมูกับซุกแหละขาแต่ตำแจวกัน
โอ้ ดีแล้วมันยิงครับเห็นตอนนั้นเนาะ แต่มูพวกเขาตามแล้วได้ เจอที่เขายากได้วนว่าย ไป
อืม เรียบร้อยแล้วสุกแล้ว
หากมันยังบ่ทันเป็นเนี่ย
อืม
ถ้ามันเป็นเนี่ยจับคนนี้ นะ
อืมอืมไปติดเนาะ ให้เงืด
ว่าบ่ทิ่มเสื้อ
มากินข้าวนำกันทุกคน มาเมื่อนี้มานเลย มานตั้งแต่มือมานะ มาหอดป่ากันยังมานกึบอยู่ นั่งมันนี่ก็พอดีกินเลยยังบ่เหนียว อืมแต่เสียดาย มันหล่นก็ บ่ทิ่มนะ อ่ะนี่ก็ กินข้าวพักผ่อนเรียบร้อยเลยก็เดี๋ยวสิได้ไปหาเลาะป่าเลาะดง ไปกับ นายพรานเพิ่นมานี่ พู้นแหละทุกคนเดี๋ยวสิเลาะไปอีกบ่อนหนึ่งพู้น ซึ่งว่าเราก็ เคยไปตั้งแต่เฮิงเลยนะ เดี๋ยวยังได้ก็ ไปเบิ่งนำกันทุกคน นะ ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดสายห้วยนี่ทุกคน เดี๋ยวเราสิขับฝากไปพุ่นนะ โอ้ น้ำใสคักเลย ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มมาแล้วทุกคน โอ้โห เดี๋ยวคือฝนสิลงนะ จักมากันยังนี่คือมากระทัน อุ้ย มีแนวกินบ่เนาะมากัน ไป แถวนี้คือสิหมากหล่นหมดเลยหมากกระบก เดี๋ยวลงไปชน
ทางนี้บอกว่า
อืม บ่มีหอยดุดภาษาทาง
บ่ อันนี้น้ำบ่ใช่นึงทางกิน
เป็นละ
ทางกิน
หอนใช่
ไปเลย
โอ้ทุ
ไปเลย
หึมหึมนะ จากเสียงหยังอย่าคือเสียงลิง อย่าคือเสียงลิงทุกคนอยู่เทิงนะ ตอนนี้ ฝนลงเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะ วังได้นี่มาเจอ จักยังทุกคนจะคือจะคือไก่ควาน แลนเขาไหนอยู่ มาของใดมันสะอยู่ ทันแต่คนมันนะ ยิงบ่ทัน เสียลูกแล้วล่ะ เลยนี่ก็ห้องง่อยอยู่ถึง ในผ่านยางไปบ่เห็นปุ๊บขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ๋อถูก มีแต่หอยหมูดุดนะ ถูกส่วนในกระจายเลยทุกคนมันมากินหมากกระบกนะ อืมถูก หมากกระบกหลายลายกกนี่ มาเลย มีไก่ควายอยู่หันนะเฮายิงเฮายิงบาทหนึ่ง ได้แต่คนมันทุกคน และ พอดีในพานตามเข้าไปนะตอนนี้ ตอนนี้ฝนลงฝนลงพอดีเลยทุกคน แต่เราสิได้ลบลบฝนก่อนจะข้าวหนึ่ง ตอนนี้พากันหลบฝนอยู่ใต้ต้นนั้นนี่แหละทุกคน อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะ พากันหลบจากข้าวหนึ่งถาพ้นเศร้าจังเดี๋ยวไปหาเลาะ เป็นได้ในผ่านกกนี่ กกกระบกกกนี่เป็นได้
โอ้หมูกิน
หมูกินอยู่ไหนพูดวะ
หมูกินหลายเอาใน
อ๋อ บางบางอย่างมากเลย เสียง เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ไหนพูดว่าแต่หมูกิน ถ้าหมูกินหมากกระบกนี่เสียงดังครับก็ได้แป๊ก แป๊กมันกิน มันยำหมากกระบกเลยนะ ตอนนี้พ้นเศร้าเลย เดี๋ยวเดินทางกันต่อทุกคน โอ้วันนี้ก็เดินทางมาหอดห้วยหมกแขวงทุกคน ปลาทุกปลา อยู่นี่เขาเคยมาอยู่นะ ตั้งแต่กี่พุ ตั้งแต่ ปีสองปีที่แล้วพุ่นแหละ อ่ะ มานี่ก็นั่งเศร้าพักก่อนทุกคน ไกลขนาดได้ มามันนี่
คนคอนเขาไปน้อย
เดี๋ยวนั่งพักจะข้าวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวสิลองขามไปโซนนี่เบิ่ง เฮาบ่เคยขามไปจักเถื่อได้โซนนะฮะ ฝั่งตรงข้าม ฝั่งภูขึ้นไปเรื่อยๆมันก็สิเป็นอ่าจุดที่เฮาอยู่เป็นภูสังแห่คือกันแหละทุกคน บอนที่พวกเฮาอั่นพากันขามนำขามหยังไปประจำนั่นแหละ น้ำซ้ายนี่ก็ไหลลงไปก็ โฮมบอนเดียวกัน กับบางที่เฮาเฮ็ดแพขามนั่นแหละอยู่หั่นแหละพอในหันมันสิเป็นจุดใหญ่ที่สุดเลย แถวเนี้มันสิเป็นสาขาย่อย <laughs> แล้วก็ไล่ลงไปโฮมกันอยู่หันทุกคนอ่ะ ตอนนี้เฮามานะ เฮาเดินทางมานี่น่าสิอยู่ระหว่างครึ่งกลางทุกคน ครึ่งกลางระหว่างอัน ด้านที่เฮาเคยไปอยู่โซนฝากนะ กับฝากนี่ น่าสิประมาณครึ่งๆกันนะตอนนี้ เดี๋ยวมาหาเลาะนี่ก็ ค่ำๆแล้วเฮาจังสิเลาะการกลับเมื่อเลย ได้บ่ได้ก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามถ้ารับชมนำกันทุกคน จักสิมานบ่มานล่ะ <laughs>
เดินป่าเนาะ
ปกตินี่ช่วงหน้าแล้งนี่ปลาหลายหลายอยู่อยู่ในห้วยทรายนี่นะ แต่ละปีก็ ถ้าเกิดตกช่วงหน้าแล้งนะสิได้มามีปีบางใดนี่บ่ได้มาทุกคน ปีแรกๆนี่มาดู สองสองปีที่แล้วนะมาดูขนาด แถวเขตนี้ มานี่ก็เจอเจ้าตัวอันตราย
เนาะ
อืม เจอแบบนี้ต้องสังหารนะ มาวันนี้ ในผ่านมาบางบางบางปัญญางก็ไปจับเอา เจ้าคือโหดแท้ว่ะ บ่ได้เป็นกระปาด <laughs> อย่าบางอยู่ให้จับโอ้
เยอะ อย่าหนูบ้างแล้วเนาะอยู่กงไม้
อืม อ๋อโถ นี่ก็มากับพากัน หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเรียบร้อยก็ปิ้งปลาเด้อ ปลาก็สุกได้แหละโอ้
มา กิน
เด้กินก่อนบ่ ไป ปิ้งกระปาด ปิ้งปลาโอ้โอ้โอ้หอนเด้
ไปจกตัวพ่อเนาะ
เออ
จังพ่อดอน
อืม ปลาดุกอันนี้ บดอนก็จะบ่มักดอกปลาดุก ฮะเดี๋ยว
อ่า
กินข้าวแล้วก็สิได้พักผ่อนได้ทุกคนบาดนี่
มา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 ทุกคนมา อืม
มื้อนี้ถือว่าไปเลาะใกล้ขนาด
เขาก็ฮ้อน ปิ้งก็ฮ้อน
ไปเลาะมานี้ ในระหว่าง เขาเลาะกลับมานะ เจอบางตัวหนึ่ง แต่บ่ได้ยิง มันคักเลยเนาะ
อืม มัน กระบัดมัน